ไปในเรื่องของการเรียนร้องการเรียนอะไรต่างๆ แล้วก็พี่บอยเขาก็ไปทำงานที่นู่นอะไรเงี้ยมีในเรื่องของ musical ของเขาอะไรเขาไปลงทุนเอาไว้อะไรเงี้ยครับ
ได้ทักษะอะไรเพิ่มเติมบ้างไหมครับ
ทักษะของผมส่วนใหญ่เป็นเน้นที่ของเรื่องของการร้องครับแล้วก็การไปดูละครที่นู่นแล้วก็เป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปด้วย
ไปกี่วันครับพี่
ผมประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
ไปกับคุณบอยสองคน
ไม่ใช่
อ้าว
มีทีมงานไม่ด้วยครับก็มีผมมีบอยแล้วก็มีทีมงานทีมฉากทีมอะไรไปทีมนักดนตรีทีมอะไรไปกันเยอะครับ
เวลาไปต่างประเทศไปเรียนร้องเนี่ยมันได้มุมมองอะไรใหม่ๆกลับมาบ้างไหม
มุมมองเยอะมากครับมุมมองเรื่องของการเรียนการสอน ของต่างประเทศของบรอดเวย์จริงๆแล้วก็กับของเมืองไทยเงี้ยจริงของเมืองไทยก็ดีครับของต่างประเทศก็ดีแต่ว่าเราจะได้มุมมองที่แตกต่างกันออกไปเท่านั้นเอง
เรียนยังไงครับ เป็นคอร์สกี่ชั่วโมงอะไรยังไงบ้างครับ
มันเป็นเวิร์กช็อปสั้นๆจากเป็นแค่เวิร์กช็อปกับทางคุณครูที่สอนให้นู่นนะครับแต่ว่าก็ค่อนข้างหนักเหมือนกันเช้าจดเย็นเช้าจดเย็นเหมือนกันครับ
ครับ กี่วัน
ผมไปอาทิตย์หนึ่งครับไปอาทิตย์หนึ่งแต่เรียนประมาณ 3-4 วันก็มีพัก
7 วันเต็ม
jet lag บ้างอะไรบ้างนิดหน่อย
เรียกว่าคุณบอยจ้างครูสอนให้บี้เป็นคอร์สนี้เลยหรือว่า
จะว่าอย่างนั้นก็ใช่ครับเพื่อเป็นการพัฒนาศิลปินแล้วก็ นอกจากที่ผมไปเนี่ยก็จะมีทริปอื่นๆก็จะมีศิลปินนักแสดงคนอื่นๆก็ไปก็จะได้ไปเรียนเหมือนกันครับ
อ๋อแสดงว่าไม่ใช่เป็นเราคนเดียวที่คุณบอดอะไรอย่าง
ไม่ใช่คนเดียว
ก็ไม่ใช่เขาคนเดียวหรอกก็มีไปหลายค
งี้ <laughs> ผ่านกัน
น จ้า
พี่คะ feedback เพลงเป็นไงบ้างคะชุดนี้
อะไรนะครับ
feedback เพลงชุดนี้เป็นไงบ้างคะ
เพลงชุดนี้ตอนนี้ผมปล่อยเพลง Smile นะครับที่เป็นเวอร์ชันของ pop version จากรักจับใจนี่แหละแล้วก็ตอนนี้เราก็มีเป็นอัลบั้มซีดีจากเพลงรักจับใจ ของที่เป็นหนังนะฮะมาเป็นซีดีแล้วยังไงใครที่เกิดดูหนังแล้วก็ชอบนะก็ออกมาซื้อซีดีกันได้ครับ
คนมองว่าชุดนี้เราไม่เปรี้ยงเท่าที่ผ่านมา
อะไรนะ
คือเขาบอกมองว่าเราไม่เปรี้ยงเท่าที่ผ่านมา
อ๋อมันเป็นเพลงจากภาพยนตร์นะครับเป็นเพลงจากภาพยนตร์ก็ใครที่ดูแล้วจับใจแล้วชอบก็เลยต้องซื้ออันนี้เปรี้ยงไม่เปรี้ยงก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะตัดสินครับผมตัดสินไม่ได้
จ้า อ่า
มันกระแสพูดว่าพี่ขาลงเลย
อ่าพี่
ครับ
ใช้คำนี้เลยค่ะพี่ว่าไง
โอ้ขาลงขาขึ้นแล้วแต่เลยครับเพียงแค่เจ้านายป้อนงานให้ผมแล้วมีชีวิตอยู่ต่อไปผมก็ดีใจแล้ว
เออ
ครับ
อ่ะพี่
รู้สึกว่าเรา ลงไหมคะความรู้สึกเราเอง
จริงๆผมเป็นคนปล่อยวางแล้วก็พอเพียงครับยังไงผมก็ยังยึดถือคำว่าพอเพียงอยู่ขาขึ้นขาลงเป็นเรื่องปกติยังไงถ้าเกิดว่าเราพอเพียงเราพอใจในสิ่งที่มีอยู่ไม่ได้คิดจะเปรียบเทียบอะไรกับใครผมว่าโอเคแล้ว
ไม่ซีเรียสใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ซีเรียสครับไม่ซีเรียส
อ่ะมาทางนี้
อ่ะกลับไปนิวยอร์กอีกนิดนึง
ครับ
อ่า
นิวยอร์กมีไปเจออิงฟ้าอะไรอย่างงี้บ้างไหม
เอาแล้ว
เออ มีไปเจอบ้างปะ
<laughs> มีบ้างครับมีบ้างนิดหน่อยนิดหน่อยเนาะ
แล้ว อ่า
งาน
เป็นการนัดกันล่วงหน้าอยู่แล้วไหมคะว่าเอ้ยจะได้ไปเจอกันอะไรอย่างนี้
ครับ โอ้ไปขนาดนี้มันก็ต้องรู้กันนะเนาะ
อ่า
อืม
อ๋อไม่รู้มันก็โกหกเนาะก็มีบ้างครับเบาๆเบาๆสบาย
แล้วมีเวลาช่วงเวลาพิเศษพิเศษสองคนไหมเอ่ย
ไปเจอนี่แบบไป
มันก็ไม่ใช่ช่วงเวลาพิเศษหรอกครับมันก็เป็นการเหมือนกับว่าไปก็เยี่ยมเยียนกันเล็กน้อยอย่างนี้
ประเด็นหลักนี่คือไปเรียน
พาไปเที่ยวไหนบ้าง
เออไปเรียนหรือไปเจอ
หรือไปเจอกันแน่ครับ
ประเด็นหลักก็ต้องเป็นเรื่องของงานสิครับแมว
หาย
แต่ไอไปเจอนี่คือ
พอ มีเวลาปลีกไปหาอะไรอย่างงี้
มีบ้างครับเล็กน้อยเล็กน้อยก็หลังจากเราเรียนหรือว่าอะไรก็มีบ้างนิดๆหน่อยๆครับ
หายคิดถึงไหมคะหายคิดถึงไหม
มันก็ไม่ได้คิดถึงกันเพื่อนกันมันก็เฮฮาเจอกันมันก็ปาร์ตี้กันได้แหมบัดซบที่สุดเลยยี่แค่หนึ่งที
ไม่แบบเหมือนมีข่าวไปหาที่อเมริกา
เออ
ครับ
ทุกปีเลยนะครับ
อ๋อแบบผมถ้ามีโอกาสถ้าได้ไปทำงานก็จะแวะไปบ้างครับผม
ปีแล้วก็มี มีความคืบหน้าความสัมพันธ์นี่ขยับหรือยังฮะ
ครับ อเมริกานะไม่ใช่เชียงใหม่กรุงเทพเนาะ ครับผม
ความสัมพันธ์นี่มีขยับหรือยังฮะนอกจากเพื่อนแล้ว
ไม่มีครับยังไงก็เป็นเพื่อนกันอยู่เหมือนเดิม ครับ
อนาคตก็ไม่มีโอกาสใช่ไหมคะ
อนาคต
เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน
ท่าทียังคงรักษา
วันนี้เราจับใจสนุกมากชอบ
บี้รักษาระยะไว้หรือเปล่า
อะไรครับ
รักษาระยะไว้ป่ะครับ
จริงๆมันก็ไม่ได้รักษาระยะหรอกครับในการเป็นเพื่อนกันอะไรกันแต่ว่ามันอยู่ได้นาน
ที่เขาเห็นเขาก็มาเต้นเต้นให้เป็นนักร้องด้วยแล้วมีเต้นให้เราไหมคะ
อืม
เคยมีเต้นให้ผมตอนคอนเสิร์ต Love มากมายครับไออันล่าสุด Love ไม่กลัวไม่ได้เต้น
อย่างนี้เราต้อง take care พิเศษไหมคะ
เหมือนเดิมครับไม่มีพิเศษอะไรยังไง ทางทีมงานคือเขามาเป็นแดนเซอร์แล้วก็ treat ว่าเป็นแดนเซอร์คนหนึ่งครับ
โอเคไหม
ขอบคุณครับ